สวัสดีครับวันนี้เรามาที่น้ำตกหนานสวรรค์หวัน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  คนไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็พอได้ จะเข้าไปข้างในกันเลย เอาครับถึงแล้วน้ำตกหนานสวรรค์ ฮะ มีร้านค้าด้วย
เรากี่คนวะ
เยอะเยอะแหละ
เดี๋ยวมีมีของพีเตอร์เขาอีกคนนึง มีอีกคันนึงแต่เดี๋ยวน้องได้ลงมาทีเดียวเลยไม่ต้องลง
มาแต่น้องมาชุดกันไหนก็น้องก็น้องลงไว้ก่อนเลยซึ่งกัน
มาด้วยกันแต่ว่า
อันนี้ที่กันจัดนัวก่อน
เดี๋ยวให้เขาให้เขามาลงต่างหาก
อ๋อเดี๋ยวไป หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคน
วังหมาไอ้แกไอ้คิว ระวังหมา
เนี่ยมีห่วงยางอันใหญ่ไหม
ฮะให้เขาเช่าเหรอ
เอาไหม
เอาก็เอา เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยขึ้นมาเอาก็ได้
เดี๋ยวค่อยขึ้นมันก็ได้ไป แรกก่อนว่าตรงไหนอย่างคน นั่นต่อเดี๋ยว
นี่ครับน้ำตกมีหมาด้วย
มันไหนบ้าง
ข้าวจะไปเหยียบนั้นนะ น่าจะได้ไปข้างล่างนะ ดูครับดู นู่นนะตรงนู้นนะ เออ จำเนี่ยไปลงทางนี้เดินไปทางนี้ เก้าเก้า เดินดีๆนั้น
เดินดีๆไม่ได้เดี๋ยวตกลงไป
เดี๋ยวก่อน น้ำใสมาก
เขียว
ฮะ
น้ำเขียวๆนี่จะลึกไหม เดี๋ยวน้องไปดูไอเตยเขาก่อนนะ
นี่ครับอาร์ตี้มันเที่ยวน้ำตกครั้งแรกในชีวิต นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ เห็นน้ำตกแล้วไง อย่าเพิ่งลงนั้น
เดี๋ยวไปเปลี่ยนกางเกงก็ลงนิดนึง
อืม
โอ้มึง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวนะ โอเค ยิงใส่ จึ๊บ กระจึบกระจึบกระจึบด้วยด้วยหนูกระจึบกระจึบ ก้าวไว้ใส่ซูเปอร์แมน
น้ำสวยมากครับ
รอ
เอาพี่
กินไหมกินไหม ได้ ได้ตักมาหนูได้อะ
ยกมือหน่อยยกมือหน่อยแป๊ะ สุดท้ายก็ฝนตกครับ ได้เล่นแป๊บเดียวแล้วก็อพยพกลับบ้านกันเลย
แป๊บเดียวเองพาไปตากน้ำฝนเหรอ
บ๊ายบาย ค่อยเจอกันทริปหน้าครับ